ค่ะ สวัสดีค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับศพนะคะ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ผู้เดินทางไปราชการและถึงแก่ความตายในระหว่างเดินทางไปราชการ ซึ่งมิได้เกิดจากการประทุษร้ายด้วยเหตุส่วนตัวหรือการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะคะ ก็ให้เบิกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดการศพ ได้2กรณีนะคะ ก็คือกรณีส่งศพกลับกับกรณีไปปลงศพนะคะ แยกเป็น2กรณีด้วยกัน ซึ่งจะให้เบิกค่าพาหนะและค่าจ่ายอื่นได้เท่าที่จ่ายจริงนะคะ ก็เรามาดูกรณีส่งศพกลับนะคะ ให้เบิกค่าพาหนะและค่าใช้จ่ายอื่นนะคะ ได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินเส้นทาง จากท้องที่ที่ข้าราชการผู้นั้นถึงแก่ความตายนะคะ จนถึงท้องที่ที่ข้าราชการผู้ตายรับราชการนะคะ ค่าพาหนะกรณีไม่ส่งศพกลับนะคะ ให้เบิกได้สำหรับคู่สมรส บุตร บิดามารดาของผู้ตายนะคะ แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน3คนค่ะ และเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงตามสิทธิ์ของผู้ตายนะคะ เว้นแต่ผู้เดินทางเป็นผู้มีสิทธิ์เบิกค่าใช้จ่ายเดินทาง อย่างเป็นข้าราชการและเบิกค่าใช้จ่ายเดินทางได้สูงกว่าสิทธิ์ของผู้ตายนะคะ ก็ให้เบิกได้ตามสิทธิ์ของผู้นั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่เกินเส้นทางจากท้องที่ที่รับราชการของผู้ตายถึงท้องที่ที่ถึงแก่ความตายนะคะ กรณีไม่มีทายาทแต่มีผู้จัดการศพนะคะ ก็ให้เบิกให้กับผู้จัดการศพได้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางกรณีที่ข้าราชการเกิดเสียชีวิตนะคะ ก่อนที่จะกลับมาเขียนรายงานการเดินทาง เพื่อเบิกค่าใช้จ่ายนะคะ แยกเป็น2กรณีด้วยกันนะคะ กรณียืมเงินกับกรณีไม่ยืมเงิน และแต่ละกรณีก็แยกเป็นแบบเดินทางเป็นหมู่คณะและเดินทางคนเดียวนะคะ เรามาดูแต่ละกรณีกันนะคะ กรณียืมเงินนะคะ แบบหมู่คณะและเดินทางผู้เดินทางเสียชีวิตนะคะ ให้หัวหน้าคณะเป็นผู้จัดทำรายงานและลงลายมือชื่อยื่นแบบ พร้อมลงลายมือชื่อรับเงินแทนเพื่อล้างเงินยืมนั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าผู้เดินทางเป็นหัวหน้าคณะเสียเองนะคะ ก็ให้ผู้ร่วมเดินทางคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้จัดทำรายงานการเดินทาง และลงลายมือชื่อ ยื่นแบบพร้อมลงลายมือชื่อรับเงินแทนเพื่อล้างเงินยืมนั้นนะคะ กรณียืมเงินและเดินทางคนเดียวเกิดเสียชีวิตนะคะ ให้ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้จัดทำรายงานเอกสารประกอบ และลงลายมือชื่อยื่นแบบพร้อมลงลายมือชื่อรับเงินแทนเพื่อล้างเงินยืมนั้นนะคะ ผู้บังคับบัญชาถ้าเป็นแท่งทั่วไปก็ระดับอาวุโสขึ้นไปนะคะ แท่งวิชาการก็ชำนาญการขึ้นไปค่ะ แท่งอำนวยการก็ระดับต้นขึ้นไป ส่วนสำหรับแท่งบริหารก็ระดับต้นขึ้นไปนะคะ กรณีไม่ได้ยืมเงินและเดินทางเป็นหมู่คณะ และผู้เดินทางเกิดเสียชีวิตนะคะ ให้หัวหน้าคณะจัดทำรายงาน และลงลายมือชื่อยื่นแบบ แต่กรณีนี้ต้องให้ทายาทแห่งกองมรดกเป็นผู้ลงลายมือชื่อรับเงินนะคะ หากผู้เดินทางเป็นหัวหน้าคณะเสียเองก็ให้ผู้ร่วมเดินทางคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นผู้จัดทำรายงานและลงลายมือชื่อยื่นแบบ แต่ให้ทายาทแห่งกองมรดกนะคะ เป็นผู้ลงลายมือชื่อรับเงินนะคะ กรณีที่ไม่ได้ยืมเงินและเดินทางคนเดียวเกิดเสียชีวิต ให้ทายาทแห่งกองมรดกรวบรวมหลักฐาน การจ่ายที่มีนะคะ และยื่นขอรับเงินต่อส่วนราชการเจ้าสังกัด โดยให้ผู้บังคับบัญชาของผู้ตายจัดทำรายงานและลงลายมือชื่อยื่นแบบ พร้อมหลักฐานการจ่ายที่ทายาทยื่นมาประกอบนะคะ โดยสอบถามข้อเท็จจริง และให้ทายาทดังกล่าวเป็นผู้ลงลายมือชื่อรับเงินนะคะสำหรับในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเดินทางราชการนะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะ เราจะพูดเฉพาะค่าใช้จ่ายในการเดินทางภายในประเทศค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายต่างประเทศก็หากท่านมีประเด็นปัญหาก็ปรึกษาหารือหรือโทรมาได้นะคะ ที่สำนักงานคลังจังหวัดภูเก็ตนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 076 ค่ะ 212 215 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ